เน่งพาทุกคนมาพบกับ Kei car ที่น่ารักมากๆ วิ่งได้ถึงเกือบ สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตร เฮ้ย คือความฟินมาก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ค่ะ เน่งพาทุกคนมาพบกับ Kei car ที่น่ารักมากๆ อย่าง Suzuki Spacia Gear คันนี้นะคะ ที่นอกจากจะมีความโดดเด่นของดีไซน์ภายนอกที่เรียกว่าขับไปไหนก็ต้องมีคนเหลียวตามมองแล้วเนี่ย ภายในนี่คืออัดแน่นไปด้วยออปชันที่เรียกว่าบางออปชันเนี่ย Alphard ยังอาย แล้วมันมีการคิดค้นแบบการใช้งานที่แบบ เฮ้ยทำไมรถแบบคันใหญ่กว่านี้บางคันอ่ะเขาไม่เอาสิ่งพวกนี้ไปใส่ไว้ เพราะว่าพอใช้แล้วมันโอ้โหสะดวกสบายมากๆนะคะ เชื่อเลยว่าใครที่ได้ดูรีวิวนี้จบแล้วจะตกหลุมรัก Kei car คันนี้เหมือนกับที่เน่งได้ตกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาชมกันเลยค่ะ คือทุกคันเนี่ยเราต้องรีวิวภายนอกก่อนนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราจะผิดขนบธรรมเนียมโดยการพาทุกคนเข้าไปดูข้างในก่อนเลย เพราะว่าข้างในเนี่ยมันน่ารักมากและออปชั่นมันดีมากนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นี่เลยมาเปิดประตูนะคะ สไลด์ไฟฟ้านะคะ ด้านหลังนะคะ พร้อมกับด้านข้างแบบนี้ เราให้เห็นภายในที่แบบคือบอกเลยว่ากว้างจนงงนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปนั่งให้ดูนะคะว่าเฮ้ยดูภายนอกนะเหมือนรถคันเล็ก กระทัดรัดแบบมุดซอกซอยขับในเมืองอารมณ์ city car ได้ง่าย แต่พอไปนั่งนั่งข้างในแล้วแบบทำไมกว้างขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปนั่งให้ดูเลยค่ะ จะเข้าที่คนขับแต่เข้าวิธีธรรมดาไม่ได้นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ พอเขาออกแบบมาอย่างนี้ค่ะทุกคน พอเราเข้าไปนั่งปุ๊บเนี่ย ที่นั่งของคนนั่งหน้ากับของคนขับอะมันไม่มีที่ว่างตรงกลางนะ เราไม่มีคอนโซลกลางใหญ่ๆมาเกะกะใดๆนะคะ นั่งปุ๊บเนี่ยคือมัน slide in เข้าไปแบบนี้ได้เลยอะค่ะ นึกภาพออกไหม คือเราเคยไปจอดที่จอดรถบางที่ที่มันแคบมากๆแล้วแบบมันมันไม่อยากเข้าข้างนี้ไม่ได้อะเราก็เข้าข้างนี้แล้วแบบเฮ้ยสไลด์มาที่คนขับง่ายๆ แล้ว headroom นี่คือแบบทุกคนคะเน้งจะยกมือสุดแขน พระเจ้า คือเป็นรถอะไรที่แบบยกมือสุดแขนแล้วไม่ถึงอะคือแบบขวนไม่ถึงหลังคานะคะ คือกว้างมากแบบเหมือนนั่งอยู่ในฮอลล์นะคะแล้วด้านหน้านี่คือแบบไม่ถึงเชื่อไหมคะ คือดูภายนอกอะเหมือนเขากระทัดรัดไง เราก็เลยไม่คาดหวังว่าพอเข้ามาข้างในแล้วแบบมันจะได้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วพอเวลาเรานั่งข้างในเนี่ยปุ๊บเนี่ยนะคะ โอ้โห พวงมาลัยของเรานะสามก้าน ข้างในเนี่ยมีเย็บด้ายสีแดง มีความสปอร์ตแบบกรุบกริบนะคะ ตัวหัวเกียร์ก็จะเป็นหนังมีสีแดงกรุบกริบ คอนโซลด้านบนนี่คือเก๋มาก อันนี้คือเหมือนยกกระเป๋า Rimowa ไซส์เล็กสุดหนึ่งใบ มาวางไว้ตรงนี้ ดูโปรดดูไอ้ตรงแบบซีซีนี่มีความ Rimowa มาก เปิดมาปุ๊บ แน่ เป็นที่เก็บของนะคะ แบบเก๋ๆนะคะ ตรงจอตัวนี้เนี่ยเป็นจอ Android นะคะ เพราะว่าระบบคลื่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยพอเวลาเรานำเข้ามาที่ไทยเนี่ยมันไม่ support กัน เพราะฉะนั้นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นทุกคันไม่ว่าจะเป็น Alphard Vellfire หรือตระกูล Kei Car ก็ตามเนี่ยก็จะต้องติดจอใหม่ ซึ่งอันเนี้ยเขาก็ติดจอ Android ใหม่อย่างดีมาเรียบร้อยแล้ว จอ Android มันก็จะมาพร้อมกับ Navigator เอยระบบบลูทูธที่เชื่อมต่อกับมือถือของเราเอ่ยนะคะ ก็อาจจะเหมือนจอ Android ที่หลาย ๆ คนรู้จักกันดีนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูออปชันเจ๋ง ๆ อย่างอื่นกัน Head Up Display โอ้โห Alphard คันละสองล้านกว่าบางคันก็ยังไม่มีนะคะ Head Up Display ตัวนี้บอกอะไร บอกความเร็ว บอกตำแหน่งเกียร์นะคะ เวลาเรามองไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบภาพโฮโลแกรมที่ฉายอยู่กลางอากาศนะคะ แบบนี้เลย เลิศนะคะ แล้วที่สำคัญคือชอบมาก ประตูสไลด์ <laughs> ประตูสไลด์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นความเข้าออกรถที่แบบสะดวกสุดๆนะคะ แล้วนึกภาพไหมคือเขาอะเป็นรถไม่สูงด้วยไง คือไม่ต้องแบบก้าวขึ้นเหมือนรถตู้ใด ๆนะคะ นี่นะคะ คือเปิดกว้างแล้วก้าวขึ้นคือแบบง่ายมากอะมันไม่ได้สูงใด ๆ เลยนะคะ แล้วศีรษะนี่คือแทบไม่ต้องหลบอะคือแบบเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วนี่อย่างนี้เลยค่ะ Legroom อลังการ Legroom คืออลังมาก กว้างมากนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ นั่งได้สะสองคนก็จะสบายมาก ถ้าสามคนก็อาจจะเออเบียดเบียดกันนิดหน่อยนะคะ แต่ก็พอรับได้ แล้วคือนี่ค่ะ ความน่ารักจุดที่หนึ่งนะคะ ความโต๊ะ อ้าว เปิดเป็นไหมประเด็นนะคะ เคยรีวิวอยู่สองคันเองนะ คันนี้เป็นคันที่สองนะ อ๋อ มันเปิดข้างล่างนี่ ตึ้ง ความโต๊ะกินข้าวนะคะ ใครที่อาจจะไปส่งลูกหรืออาจจะแบบบางทีต้องตอบงานด้วยแล็ปท็อปเนี่ยพอแปะๆไว้ได้นะคะ พวก iPad อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใส่แก้วน้ำได้สองใบ มีความเป็นโต๊ะกรุบกริบนะคะ ตรงกลางตัวพนักตัวนี้เนี่ยก็คือให้เป็นที่วางแขนได้ หรือไม่ก็สามารถที่จะผลักขึ้นมาแล้วก็เป็นเบาะเรียบไปหมดได้ แล้วความเด็ดมันอยู่ตรงนี้นะคะ เบาะนี้เนี่ยมีความเด็ดหลายอย่างมาก เดี๋ยวพาไปดู นี่ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณคุณเห็นหางไหมคะ หางที่อยู่ตรงนี้ ดึงออกมาจ้า เบาะหน้าเปิดได้นี่คืออะไร ถ้าคุณคิดว่ามันคือกระบะใส่ของถูกต้องหนึ่งอย่าง แต่มันถูกได้มากกว่านั้นอีก โอ้โห เดี๋ยวนี้ซูเปอร์ไป Gourmet Market อ่ะเขาไม่ให้ถุงแล้วนะคะ ไปไหนเขาก็ไม่ให้ถุง แต่ถ้าเราถืออันเนี้ยไปซูเปอร์เขาก็จะรู้เลยว่า อ๋อ เรามี Spacia Gear อยู่ที่บ้านหนึ่งคัน นี่ น่ารักมาก อ่ะ ขออนุญาตคืนตะกร้าให้น้องก่อน เพราะเราจะโชว์ความเด็ดอันที่สองนะคะ ของรถคันนี้ค่ะ รถคันนี้สามารถปรับเบาะให้เป็น full flat bed ใหญ่มากเหมือนเก้าอี้แบบ Super วี ไอ พี Honeymoon ในโรงหนังนะคะ มาเลย เรามาเริ่มกัน จะเห็นว่าเฮ้ยเราอะแอบถอดหัว ดึงหัวหมอนตรงนี้ออกไปตั้งแต่ตอนแรก เพราะเมื่อกี้เราซ้อมพับแบบพับเบาะตัวนี้ลงนะคะ เราพับตรงนี้ลงเลย ง่ายๆแค่นี้เลย เดี๋ยวขอเลื่อนมาข้างหน้านิดหนึ่งนี่คือความ full flat bed อะ ขออนุญาตถอดรองเท้า สาธิตความแบบ super full flat bed ให้ชมสักนิดหนึ่งนะคะ ใครที่จะมาเป็นเจ้าของรถคันนี้ท่านต่อไปนะคะเนงขออนุญาตท่านไว้ตรงนี้ก่อนเลย ขออนุญาตเนงนั่งหน่อยนะคะ โจะเฮ้ย คือลงไปนอนกลิ้งได้อะ คือถ้าวันนี้ไม่ได้ใส่กระโปรงมาจะกลิ้งให้ดู เฮ้ย คือความฟินมากคือความแบบนอนคว่ำนอนหงายได้นะคะ ขออนุญาตเอาเท้าขึ้นเบาะสักนิดหนึ่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวอยากให้กล้องมาถ่ายจากมุมข้างหลังมากเลยอะว่ามันฟินขนาดไหน โอเค คืออย่าลืมนะคะว่าเขาอะยังเป็นทรง เอส ยู วี เดี๋ยวเราจะพับเบาะอีกรูปแบบหนึ่งให้ดูก็คือเบาะหน้าขึ้นไปเป็นปกติ แล้วเบาะหลังอะพับลงมาใส่ของ เดี๋ยวอันนั้นอะทำให้ดูแน่นอน แต่อันเนี้ยขอแบบซูมเข้ามาดูก่อน โอ้โห มันคือความห้องนั่งเล่นอะแล้วตัว Spacia Gear เนี่ยที่ญี่ปุ่นนะคะเขา positioning ในเรื่องของความ adventure ความแคมปิ้งมากๆนะคะ มันจะมีส่วนต่อขยายที่เขาขายกันอะที่แบบทำให้รถกลายเป็นเต็นท์อะนะคะ อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ กางออกไปข้างๆแบบอื้อหือเห็นแล้วชอบนะคะ ยิ่งตอนนี้กำลังอิน glamping อยู่นะคะ กว้างมากจริงนะ คือแบบนึกภาพไปจุดกางเต็นท์อย่างเงี้ย เราก็ปรับอย่างเงี้ย โอ้โห หาได้เปรียบ โอเค โมพอละ เดี๋ยวมาปรับเบาะอีกรูปแบบหนึ่งให้ดูค่ะ เนี่ยแค่แค่ผลักตรงบ่านะคะ ตัวเบาะที่เรานั่งอ่ะมันยุบลงไปเอง แล้วมันก็ทำให้ตรงพนักอ่ะมันลงไปทับกันอัตโนมัติเลย เนี่ยอย่างเงี้ยคือแค่นี้เลยจริงๆนะคะ ง่ายแค่นี้ก็คือสองเบาะด้านหน้าเนี่ยนั่งปกติแล้ว แล้วก็ใส่ของยาวๆจากข้างหลังลงไปเลยนะคะ โอ้โหเนี่ยหรือบางคนเนี่ยพอไปถึงที่แคมปิ้งอ่ะแล้วอย่างนี้ก็ได้นึกออกไหมเราก็ปิกนิกกันโหวางครกตำส้มตำยังได้เลยตรงเนี้ยนะคะแบบ ว่างขวางฟินมาก มีหลังคาส่วนตัว นะคะโอ้โหข้างในยังฟินขนาดนี้ เดี๋ยวไปรีวิวความงามภายนอกกับออปชั่นสุดแสนไฮเทคกันดีกว่าค่ะ เมื่อตกหลุมรักภายในไปแล้วนะคะ ภายนอกก็ยิ่งทำให้ดูน่ารักขึ้นมาอีกทันที Suzuki Spacia Gear คันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปสุดรุ่น custom ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยดูมี detail ที่ดูแซบซ่ามากกว่าตัวธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งนะคะ อย่างกันชนหน้ากันชนท้ายสเกิร์ตข้าง หลังคาสีดำนะคะ ของโฉมนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับ detail น่ารักน่ารักอย่างตัวกระจังเนี่ยซึ่งยังชอบมาก มีความโครเมียม มีความแบบปากใหญ่อลังการ ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับตัว Alphard นะคะ ที่แบบมีหน้ากระจังใหญ่ๆ ดูหรูหรา ไฟหน้านะคะก็จะเป็นไฟหน้ามีเส้นไฟ แอล อี ดี Daylight นะคะ ซึ่งสามารถติดในเวลากลางวัน มีตัว Fog Lamp ที่เป็น แอล อี ดี นะคะ ที่เป็นแบบตัว C รอบๆ เป็นการแบบเล่น pattern นะคะ เน้นเส้นสายทำให้ดูแบบ sporty มากขึ้นในทางด้านหน้า และนอกจากนั้นค่ะ ด้านหน้าเนี่ยก็ยังแฝงความอัจฉริยะไว้มากมาย ทั้งกล้องหน้านะคะ ที่จริงๆแล้วเนี่ยมีถึง สี่ ตัวด้วยกัน หน้าหลัง ซ้ายนะคะ แล้วก็ขวาที่บริเวณกระจกนะคะ มองขวาอีกด้วย ก็จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่พอเวลาเราอยู่ในรถแล้วเนี่ย กดตึ้งนะคะ ก็จะเห็นภาพ สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน หรือว่าจะเป็นบริเวณด้านหน้านะคะ ที่มีตัวเรดาร์วัดระยะนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเมื่อทำงานร่วมกับระบบ Cruise Control เวลาที่เราขับไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้เอ่อ Cruise Control ล็อกความเร็วอยู่ ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง เวลารถคันหน้าชะลอตัวรถเราชะลอตาม เวลารถคันหน้าเร่งรถเราเร่งตามนะคะ ก็เรียกว่าเป็นระบบรักษาระยะห่างอัตโนมัติ โอ้โห อันนี้เหมือนเบนซ์รุ่นใหม่ๆเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมาพร้อมกับนะคะ ตัวที่ให้ความสะดวกสบาย เช่นนะคะ นี่เลย Keyless Go สัมผัสแล้วเปิดนะคะ ล็อก กดล็อกง่ายๆ ที่ตัวมือจับประตูแบบนี้ หรือว่าจะเป็นความสบายทางด้านท้าย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ทางด้านท้ายนะคะ นอกจากที่จะโดดเด่นน่ารักในรูปแบบของทรงที่เป็นกลองเหลี่ยมๆแบบเหมือนแอบยกตู้กับข้าวออกมาข้างนอกนะคะ ไฟท้ายคือเก๋มาก เป็นแถบอยู่สูงเชียร์แล้วก็มีเส้นไฟนะคะ แอล อี ดี ตรงนี้ด้วยแบบมีการแยกไฟท้ายนะ เป็นจุดๆกระพริบกระพริบ สวยเซ็กซี่มากๆ เปิดฝาท้ายออกมานะคะแบบนี้ อ่ามันก็จะสามารถพับลงได้แบบที่เราได้พับโชว์ไปแล้วเมื่อกี้นั่นเองค่ะ และใครที่พร้อมจะเป็นเจ้าของนะคะ น้อง Suzuki Spacia Gear คันนี้ค่ะ เครื่องยนต์ไฮบริดน้ำมันเบนซินนะคะ ที่วิ่งได้ถึงเกือบ สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตร ทั้งสวยออปชั่นก็เต็มประหยัดน้ำมัน ดีไปหมดอย่างนี้ในราคาเพียง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น โทรมาหาเราได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง ค่ะ หรือ add ไลน์เข้ามาที่เครื่องหมายแอดและตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall นะคะ และถ้าหากใครอยากไปติดตาม Facebook ส่วนตัวของเน้ง ก็ใส่ไว้ให้ได้แล้วด้านล่าง หรืออยากเข้าร่วม Open Chat อัปเดตรถเข้าใหม่ก่อนไลฟ์สด ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างแล้วเช่นเดียวกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในการรีวิวรถคันหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ